ทำไมคนถึงประสบความสำเร็จไม่เท่ากัน ทำไมเด็กสองคนแบบว่าประสบความสำเร็จไม่เท่ากันอ่ะ มันเกี่ยวไหมว่าจะต้องเรียนโรงเรียนที่ดีต้องเรียนโรงเรียนอินเตอร์หรือเปล่า หรือว่าจะต้องแบบว่าแบบ การศึกษาต้องดีหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ เพราะว่าเราก็เรียนธรรมดานะ เราเป็นคนไม่ได้เรียนเก่ง ก็เป็นเด็กต่างจังหวัด เรียนที่โรงเรียนต่างจังหวัดธรรมดานะครับ แล้วก็มีวันหนึ่งที่เราก็มาสงสัยว่า เราก็เรียนเหมือนเพื่อนๆนะ เรียนในคลาสเดียวกัน เราก็ไม่ได้อยู่แบบเด็กห้องต้นไม่ใช่เด็กแบบโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทำไม มันถึงต่างกับเพื่อนๆ ทำไมเราถึงแบบว่าแตกต่าง หรือว่าทำไมเพื่อนๆของเราถึงแตกต่างจากเราจังนะครับ มันเป็นอันนี้นะสำหรับคนที่มีลูกแล้ว <laughs> ก็จะบอกไว้ให้ละกันนะครับว่า คนสองคนเนี่ยต่างกันตรงที่ อะไรรู้ไหม ผมเนี่ยเอาที่ตัวเองแล้วกันนะครับตอนนั้นน่ะผมเป็นคนที่ วิ่งหาโอกาสในขณะที่คนอื่นเขารอโอกาส นึกออกไหมมันต่างกันตรงนี้คนหนึ่งอ่ะรอโอกาสรอว่าจะมีคนขี่ม้าขาวมาช่วยรอว่าจะมีโอกาสดีๆมาถึงมือเขาสักทีหนึ่งนะครับแต่ผมคิดอีกแบบหนึ่งผมคิดว่า ทำไมเราไม่วิ่งไปหาโอกาสเลยล่ะทำไมเราไม่วิ่งเข้าหาโอกาสล่ะไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนหรืออะไรแต่ว่าเราวิ่งเข้าหามันแบบนี้ไวกว่าไหมแบบนี้ไวกว่าไหมผลลัพธ์ในชีวิตกับการประสบความสำเร็จมันจะแตกต่างกันนะครับนี่มันอยู่ที่วิธีคิดตัวแรกนะครับ A attitude นะครับถ้าเราวิ่งเข้าหา โอกาสวิ่งเข้าหาความสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้ไวกว่าคนอื่นที่เขารอนั่นเองนะครับถ้าไม่ใช่ว่าคนที่ไม่รอคนที่รอจะไม่เจอนะบางคนรอก็อาจจะเจอก็ได้แต่ไม่รู้เจอเมื่อไหร่ไงแต่ถ้าเราวิ่งเข้าหามันนะมีโอกาสไวกว่าไหมคิดว่าไวกว่าไหม มันก็ต้องวิ่งเข้าหาใช่ไหมครับอ่ะ put it in practical กันเอามาเป็นหลักความเป็นจริงนะครับตอนนั้นก็คือ เราอ่ะอยากแบบไปต่างประเทศ เราก็อยาก ยังไงอ่ะอยากไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าอยากรู้ว่า โลกข้างนอกมันมีอะไรอีกบ้างเพราะเราเห็นจากในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมรู้สึกว่าแบบอุ้ยมันสวยจังเลยแบบในที่ที่ทุกคนแบบพูดภาษาอังกฤษหมดเลย <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วเราก็อยู่ที่โรงเรียนต่างจังหวัดที่เราต้องทำยังไงดีวะต้องทำยังไงดีวะ คนแนะนำก็ไม่ค่อยได้มีใครแบบแนะนำหรือบอกชี้ทางเรามากนะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราอ่ะอยากรู้มากจนแบบไปนั่ง Google ไป search ไปแบบเข้าเว็บบอร์ดคุยกับคนนู้นคนนี้แล้วก็ลองหาดูซิว่ามีโครงการอะไรบ้างก็มีโครงการแบบแลกเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ไปสอบด้วยความที่อยากไปมากเนาะก็สอบ <laughs> ติดรวดทุกปีเลยแต่ไม่เคยได้ไปสักปีเลยเพราะว่าที่บ้านไม่มีตังค์ส่งไปนะครับมันต้องมีทุนที่แบบว่าค่า pocket money อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะแล้วก็มีแบบค่าธรรมเนียมค่าอะไรซึ่งไม่มีเงินไปสอบได้ทุนแล้วแต่ไม่มีส่วนที่แบบจะต้องแบบจ่ายเองส่วนหนึ่งอ่ะก็ไม่สามารถที่จะไปได้จนแบบปีสุดท้ายที่เราใกล้จะเรียนจบมัธยมแล้ว เลยแบบไม่ไหวแล้วขอเหอะแบบสอบทุบคะแนนเขาหมดเลยทั้งโรงเรียน <laughs> เลยแล้วก็แบบสุดท้ายก็ได้ไปต่างประเทศจริงๆนะครับเนี่ยเราก็ ที่เอามาเล่าเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องการไปต่างประเทศนะแต่ว่ามันเป็นวิธีคิดที่เราอ่ะเป็นคนวิ่งหาโอกาสแล้วก็ตอนที่จะสอบเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยเราก็อยากเข้าอะไรอ่ะเราแค่รู้ว่าแบบ number one ของประเทศไทยคืออะไรจุฬาลงกรณ์ใช่ปะเราก็อยากสอบเข้าเว้ยเราก็อยากแบบสอบเข้าอินเตอร์โดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลยไม่รู้เลยว่ามีคณะอะไรบ้างรู้แค่ว่าชอบภาษาต้องไปเรียนอักษร <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปเข้าแบบอักษรอินเตอร์นั่นแหละที่อยากเข้านะครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีแบบคณะนิเทศ Com Arts คณะแบบ EBA BBA คืออะไรไม่รู้จักเลยนะณตอนม.6 อ่ะไม่รู้จักว่า BBA BBA อะไรพวกนี้คืออะไรรู้แค่คณะเดียวก็มีนะครับแล้วก็ไม่มีใครแบบบอกอะไรทั้งนั้นแหละก็ต้องไป search เว็บเอาเราก็ไปนั่งคุยแบบหาว่าเฮ้ยมันเขาทำอะไรเขาต้องสอบอะไรบ้างอ่ะก็นั่งรถเข้ากรุงเทพไปสอบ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 ครั้งแรกก็ไม่ได้ผ่านหรอกก็คะแนนก็ไม่ค่อยจะถึงเพราะว่าเข้าไปแล้วก็แบบว่า part ที่เป็นแบบว่า listening อะไรเงี้ยฟังโคตรยากเลยแบบลำโพงเก่าๆแล้วก็โอ้สำเนียงแบบอู้อี้อู้อี้แบบใครจะไปตอบได้วะ <laughs> แต่ว่าเราก็ไม่ยอมแพ้ไงเราก็กลับมาแล้วก็แบบสมัครใหม่สมัครใหม่ <laughs> สมัครใหม่ไปเรื่อยๆจนแบบว่ามันมีอันที่คะแนนมันถึงมันยื่นเข้าได้มันก็ไม่ได้ยื่นอักษรสุดท้ายได้มายื่นนิเทศอินเตอร์ ก็ได้มายื่นแบบในนิเทศอินเตอร์ สายเข้าตัดสายแบบ มาได้ยื่นนิเทศอินเตอร์แล้วก็ก็ได้มาเรียนแบบในสังคมอินเตอร์อะไรเงี้ยก็ถือว่าเราก็วิ่งหาโอกาสไงเราไม่ได้รอให้แบบใครมาบอกเราว่าเราจะต้องไปเรียนอะไรหรือว่าเราจะต้องแบบไปทางนู้นทางนี้เราจะต้องแบบ คือเราไม่รอโอกาสนะครับจนมาถึงตอนนี้ที่แบบว่าเรียนจบแล้วก็อยู่ในโลกของธุรกิจแล้วเนาะเราก็ยังเป็นคนที่วิ่งหาโอกาสอยู่เราไม่รอเราเป็นคนที่แบบชอบเสนอหน้าอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้คือหนึ่งใน skill หนึ่งในเรื่องของภาวะผู้นำที่เราต้องมีด้วยนะครับถ้าอยากประสบความสำเร็จเนาะมันต้องเป็นคนวิ่งเข้าหาโอกาสต้องเป็นคนเสนอหน้านิดนึงเสนอหน้าให้ถูกเรื่องให้ถูกอย่างด้วยนะไม่ใช่แบบเสนอหน้าให้คนเขาเกลียดเราต้องเสนอหน้าแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ เสนอตัวเอง volunteer หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะแบบว่ามีความแบบอุ๊ยอยากรู้ไปด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยถ้ามันมีโอกาสแบบเข้ามานะครับแล้วก็ เนี่ยแหละมันคือผลลัพธ์ของการแบบวิ่งหาโอกาสก็เลยทำให้เรา อยาก มันมาจากความฝันแรกก่อนเนาะที่เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมครับเราอยากเราทุกคนอยากรวยขึ้นอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเราเนี่ยอยากหุ่นดีขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับอยากหุ่นดีขึ้นอยากหล่อขึ้น <laughs> ก็เยอะแยะเลยอยากเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น เราอยากอะ เราจะรอให้ความแบบเก่งความหล่อความแบบ ความฉลาดความอะไรเงี้ยมันมาหาเราไหมมันมาหาเราไหมเราก็ต้องไปหามันใช่ป่ะไปหามันยังไงอะอยากหุ่นดีก็ไปเข้ายิมก็ไปดูที่ว่าฟิตเนสที่ไหนมันต้องวิ่งไปหานะครับหรือว่าอยากเป็นนักธุรกิจอยากแบบประสบความสำเร็จกับธุรกิจเราต้องทำไงเราก็ต้องวิ่งไปหาโอกาสว่ามันมีโอกาสธุรกิจอะไรบ้าง Google YouTube ตามหาเพื่อนไปเข้าอบรมเข้าสัมมนามันเยอะมากนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะวิ่งไปหาโอกาสได้เนี่ยก็อย่าวิ่งมั่วนะเดี๋ยววิ่งเป็นวงกลมแล้วยุ่งเลยโอเคป่ะเราต้องตัวแรกก็คือเราต้องจูนวิธีคิดของตัวเองให้ดีก่อนนะตั้งเป้าหมายหรือว่าแบบเคลียร์กับตัวเองอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเราจะได้วิ่งไปถูกทางวิ่งไปหาโอกาสที่เรากำลังแบบตามหามันจริงๆนะครับว่าเราอยากแบบประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเราก็ต้องไปดูซิว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกันเขาเป็นใครบ้างเราจะไปหาเขาได้ที่ไหนแล้วโอกาสทางธุรกิจของเราเนี่ยมันน่าจะมีอะไรบ้างมันน่าจะอยู่แถวไหนเราจะวิ่งไปหามันได้ยังไงนะครับ ก็อันนี้เป็นโจทย์ไว้ให้คิดเนาะตั้งคำถามแบบนี้เยอะๆนะครับแล้วเราจะวิ่งไปหาโอกาสมากกว่าที่จะรอให้โอกาสมาหาเราเพราะบางทีกว่ามันจะมาถึงเรามีคนคว้าไปตัดหน้าเราไปก่อนแล้วใช่ป่ะ <laughs> หรือบางทีมันอาจจะไม่มาหาเราเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ โอเคเนาะทุกคนเข้าใจเรื่องของการวิ่งหาโอกาสแล้วเนาะมันก็จะทำให้เราแบบเร็วกว่า average หรือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับเราก็ จะได้สิ่งที่ต้องการได้โอกาสเราก็จะได้รับโอกาสเร็วกว่าที่เรานั่งรอโอกาสมาหาเรานะครับโอกาสนี้หมายถึงแบบทุกเรื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจใช่ไหมครับโอกาสด้านอะไรโอกาสเรื่องของงานโอเค <laughs> โอกาสเรื่องของความรักก็สิเราจะพูดเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมอันนี้ไม่พูดถึงนะครับเพราะว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเรื่องนี้เลย <laughs> โอ้ยมัน เราก็คงไม่วิ่งหาด้วยละมั้งแต่ว่าเราเคยวิ่งแล้วแต่เราไม่อยากวิ่งเข้าหาเรากลัว <laughs> แล้วก็ มันก็ไม่วิ่งมาหาเราด้วยนะเรื่องนี้นะครับเราก็เลยวิ่งไปหาโอกาสทางธุรกิจก่อนละกันแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวทำอะไรไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้เนาะเรื่องของการวิ่งหาโอกาสนะครับมันจะทำให้เด็กสองคนน่ะ ที่โตมาในสภาพแวดล้อมเดียวกันเกิดที่เดียวกันใน town เดียวกันใน village ในหมู่บ้านเดียวกันแต่ชีวิตในอีกหลายปีข้างหน้าชีวิตต่อมา ไม่เหมือนกันทำให้ชีวิตของเด็กสองคนมันแตกต่างกันนะครับอันนี้แค่เทียบเฉยๆนะไม่ได้เทียบกับใครนะแค่บอกว่าทำให้ชีวิตของคนมันแตกต่างกันนะครับมันอยู่ที่วิธีคิดนะครับมุมมองของการวิ่งหาโอกาสหรือคุณจะนั่งรอโอกาสอยู่เฉยๆมันจะมาหาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับโอเค อ่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ